สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมหมอเบนน้ำมันกัญชานะครับ ขอนำ FC ทุกท่านเข้าสู่นะครับ วันนี้ขอเป็น EP พิเศษเนาะนะก็ขอแนะนำตัวนะตลอดระยะเวลากว่า 40 คลิปนะที่หมอเบนได้ทำเรื่องนะพระเครื่องมาเนาะ ทีนี้เรามาดูนะประวัติการทำงานของหมอเบนดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับ การที่นะหมอเบนออกมาขับเคลื่อนน้ำมันกัญชากับท่านอาจารย์เดชานะครับนั่นหมายความว่านะในการแพทย์แผนปัจจุบันนะการรักษาชีวิตมนุษย์นะทำให้มนุษย์มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะในยุคปัจจุบันนั้นนะครับมันมีด้วยกัน 2 แบบนะครับโดยแนววิทยาศาสตร์นำมาประยุกต์นะครับก็คือแบบที่1นะครับก็คือนิวตันฟิสิกส์นะที่ใช้รักษาโรคนะของการแพทย์แผนปัจจุบันในขณะนี้นะครับโดยมีกลุ่มของคนโรคนะโลภนะเป็นประธานนะการรักษาแบบการตลาดคือ Network Marketing นะ มุ่งเน้นนะใช้ชื่อโรคในการปฏิบัติการนะโดยวิธีการแยกร่างกายและจิตใจออกจากกันนะก็คือการผ่าการตัดแล้วก็การให้ยาแก้อักเสบ ดังนั้นยาทุกเม็ดนะฮะมันจะมีแป้งสาลีสารกดภูมิสารแก้ปวดสีอาหารเชื้อโรค นั่นคือการแยกกายและใจออกจากกันนะครับ นะออกจากกันเมื่อไหร่ปุ๊บนะฮะวิธีการรักษานี้จะมีผู้เสียชีวิตนะ1 ใน 3 ของการรักษา และที่สำคัญนะครับ โรคมะเร็งนะครับเสียชีวิตร้อยละ 97.7 นะผมขอใช้ชื่อโรคนี้ว่าโรคหมอธรรมนะเสียชีวิต แบบที่2นะครับก็คือควอนตัมฟิสิกส์นะครับคือการรักษานะครับความคิดและความรู้สึกคือสาเหตุของการป่วยในชีวิตมนุษย์เรานะครับเมื่อจิตใจป่วยร่างกายก็ป่วยตามนะนั่นหมายความว่าเมื่อเรารักษาจิตใจให้สงบสว่าง ความมหัศจรรย์นะฮะในร่างกายเรานะ ก็จะรักษาภายในได้นะครับตัวอย่างอย่างพระนะสายปฏิบัตินะอย่าง สายพระป่าอย่างเงี้ยนะฮะท่านจะเห็นไหมว่าท่านก็สามารถใช้จิตใจในการรักษาโรคนะครับแต่ที่สำคัญในชีวิตต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ นะครับเพื่อที่จะไปสร้างเซลล์นะความรู้สึกนึกคิดก็คือพลังงานนะครับตราบใดที่สิ่งเหล่านี้อ่อนแอก็คือสาเหตุของการป่วยในร่างกายของมนุษย์เรานั่นเอง เมื่อเราดูแลความคิดจิตวิญญาณให้ดีแล้วนะครับพลังงานเกิดดีเราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองนะเมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็อย่าปล่อยให้ร่างกายป่วยถึงหมอหมูถึง มือหมอนะครับเรารักษาและดูแลด้วยตัวเราเองได้นะครับข้อมูลนี้นะครับก็จากดร.บูสลิปสันนะครับนักวิทยาการการเซลล์ นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะที่หมอเบนนะใช้เวลา 6 ปี นะครับนะเพื่อศึกษาพัฒนาวิจัยนะจนเกิดความเชี่ยวชาญนะจากน้ำมันกัญชาสู่นาโนสเต็มเซลล์นะครับนั่นหมายความว่ากัญชานะเป็นพืชเดียวในโลกนะครับ นะเมื่ออดีตอยู่ในยาแผนไทยโบราณ 200 ขนานนะครับปัจจุบันนี้นะได้ พัฒนาวิจัยจนได้เรียกว่าน้ำมันแคนนาบินอยด์ไอ้น้ำมัน cannabis oil นะครับนะเป็น ประกอบนะในน้ำมันนั้นประกอบไปด้วยอะไรนะ CBD CBCA CBC CBDA นะครับ CBGA THC THCA แล้วก็ THCR นะครับนะบางตัวนะครับมีตั้งแต่100นะชนิดถึง140แล้วแต่สายพันธุ์นั่นเอง นะเมื่อนำมาวิจัยนะปรากฏว่าน้ำมัน cannabis oil นั้นนะครับ มีโครงสร้างนะตัวน้ำมันโครงสร้างเหมือนกับเซลล์มนุษย์นั่นเองนะครับ นะเซลล์มนุษย์นะห้าหมู่ก็สมมุติว่าอย่างเงี้ยเนาะ ถ้า อาหารไม่ครบหรือไม่สมบูรณ์นะเซลล์ตัวนี้มันก็จะไม่สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้มันก็จะทำให้เซลล์สมบูรณ์แข็งแรงนั่นเองนะแค่นั้นเองนะตลอดระยะเวลานะ6 ปีนะที่ นะผมหมอเบนกับท่านอาจารย์เดชาศิริพัฒน์นะก็คือทำลายสถิตินะครับก็คือ นะการแพทย์ หรือนโยบายการตลาดนะฮะ จะต้องหาผู้ป่วยมะเร็งปีละ1 ล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะสิ่งที่ภูมิใจนะครับที่ ทำให้ยากัญชานะครับจากยาเสพติดนะครับไปสู่กัญชาทางการแพทย์นะครับถ้างานนี้ไม่สำเร็จเนาะเราก็ต้องซื้อน้ำมันกัญชาจากต่างประเทศซีซีละ 4,000 นะครับ วันนี้นะครับนะ ผมหมอเบนนะครับ ได้พัฒนานะครับจากน้ำมันกัญชานะสู่นาโนสเต็มเซลล์นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านอาจารย์ใหญ่นะทุกท่านเลยนะครับตลอดระยะเวลา 6 ปีนะกว่า 200,000 ท่านนะครับผลิตยาน้ำมันกัญชากว่า 2 ล้านแคปซูลนะครับแล้วก็ขวดอีกประมาณนะครับน่าจะใกล้ๆ 300,000 นะครับขวดนะครับนะสามารถนะที่จะทำลายนะการอักเสบภายในร่างกายนะครับแล้วก็จะเสริมสร้าง EQ IQ นะครับให้กับมนุษย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเซลล์ที่สร้างใหม่ในแต่ละวันนั้นนะฮะมีความสมบูรณ์แข็งแรงนะก็สามารถต้านทานเชื้อราแบคทีเรียไวรัสที่เข้าสู่ทางร่างกายนะทั้งลมหายใจทั้งอาหารนะเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยเซลล์มันหมดอายุนะอย่างที่บอกนะไม่เจออาหารนะมันก็จะถูกขับโดยอัตโนมัตินั่นเอง นะเพราะฉะนั้นโครงสร้างร่างกายที่เราเห็นนะเป็นรูปร่างแต่จริงๆแล้วนะก็จะมีช่องนะเป็นเซลล์ที่รวมตัวกันนะฮะตรงนี้แล้วเองก็เหมือนยังรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะความมหัศจรรย์นะที่ได้ศึกษามาเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนะอาหารและลมหายใจนะครับก็คือเซลล์นะครับที่มีความสมบูรณ์แข็งแรงในการสร้างเซลล์ในแต่ละวัน ตราบใดนะฮะที่เราสร้างเซลล์ให้สมบูรณ์แข็งแรงสามารถต้านทานเชื้อ ราแบคทีเรียไวรัสได้เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้นะมันก็จะทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับดังเช่น ทุกวันนี้เนาะที่ผมกับท่านอาจารย์เดชานะเราทุกคนเกิดมาตายกันทุกคนนะแต่ขอตายอย่างมีความสุขเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะก็สั้นๆเนาะนะอยากจะให้แนะนำนะตัวตนของหมอเบนนะครับที่ทุ่มเทการทำงานมาตลอดระยะเวลา 6 ปีนะครับเพื่อที่จะอะไรครับเพื่อที่จะส่งถ่ายตรงนี้เนาะนะที่จะไปใช้นะในกัญชาในจริงๆแล้วนะอยากให้จะใช้ผิดประเภทหรือไม่ผิดประเภทก็แล้วแต่นะฮะวันนี้การสกัดน้ำมันกัญชาผมนี่ก็คือใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือการสกัดแบบพาสเจอไรส์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถึงจะได้มีคุณภาพและจึงได้นาโนสเต็มเซลล์นะ from natural ที่สมบูรณ์และแข็งแรงที่สุดในโลกเท่านั้นเองนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขออนุญาตเนาะสวัสดีครับ